สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำเจลกุหลาบและโทนเนอร์กุหลาบไว้ใช้กันค่ะ ซึ่งจะช่วยบำรุงผิว ลดริ้วรอย และคืนความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าค่ะ สำหรับกุหลาบที่ใช้เป็นกุหลาบมอญค่ะ ซึ่งจะมีความหอม และถ้าได้ใช้กุหลาบที่เราปลูกเอง ก็จะมั่นใจว่าปลอดสารเคมีแน่นอนนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หลังจากล้างเอาฝุ่นออกแล้ว ก็เด็ดเอาเฉพาะกลีบกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นค่ะ สำหรับดอกกุหลาบเป็นอีกหนึ่งดอกไม้ที่นิยมนำมาสกัดเป็นส่วนผสมของสกินแคร์ค่ะ เพราะในดอกกุหลาบอุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อผิวเลยค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี สามารถป้องกันการเกิดริ้วรอย และฟื้นฟูเซลล์ผิวให้แข็งแรงขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะผสมน้ำกุหลาบลงไปเพื่อให้ง่ายต่อการปั่นค่ะ ถ้าไม่มีน้ำกุหลาบก็สามารถใช้น้ำดื่มหรือน้ำแร่ก็ได้นะคะ สำหรับน้ำกุหลาบก็คือน้ำที่กลั่นจากกลีบกุหลาบนั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว กักเก็บน้ำได้ดียิ่งขึ้น ลดการอักเสบ ลดการเกิดสิว และยังช่วยกระชับรูขุมขนอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยลดรอยด่างดำ รอยหมองคล้ำ เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวด้วยค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองนะคะ กรองเสร็จแล้วได้ปริมาณเยอะพอสมควรนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเจลกุหลาบและโทนเนอร์กุหลาบค่ะ เรามาเริ่มจากการทำเจลกุหลาบก่อนเลยนะคะ ใช้น้ำกุหลาบสองช้อนค่ะ ตามด้วยเจลว่านหางจระเข้นะคะ ใส่เจลว่านหางจระเข้สามช้อนค่ะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยเติมน้ำให้กับผิว สมานผิว ลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ และยังกระชับรูขุมขน และลดความมันบนใบหน้าได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเราจะใส่น้ำมันเพื่อให้ผิวมีความนุ่มและชุ่มชื้นนะคะ จะเลือกใช้เป็นเบบี้ออยล์หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือเป็นน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนค่ะ สำหรับน้ำมันอัลมอนด์ก็จะอุดมด้วยวิตามิน อี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีประสิทธิภาพในการช่วยลดริ้วรอย และยังช่วยชะลอความชราของผิวอีกด้วยค่ะ ต่อไปเราจะใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะ ใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งอุดมด้วยสารอาหารมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อผิวเลยค่ะ นอกจากจะช่วยบำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้ว น้ำผึ้งยังต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนังอีกด้วยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะได้เนื้อเนียนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็หาขวดมาใส่ได้เลยนะคะ สำหรับวิธีใช้ก็ทาบริเวณใบหน้าและลำคอ สูตรนี้ก็สามารถใช้เป็นครีมบำรุงผิวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ในตอนกลางวันเมื่อทาครีมเสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือครีมกันแดดค่ะ เพราะแสงแดดเป็นตัวการสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ผิวเราแก่ค่ะ สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ สำหรับวิธีเก็บรักษาเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ควรเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เก็บได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ สำหรับเนื้อเจลก็จะมีความบางเบา ซึมเข้าผิวได้ง่ายไม่เหนอะหนะค่ะ ต่อไปเราไปทำโทนเนอร์กุหลาบไว้ใช้กันค่ะ สูตรนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้น้ำกุหลาบที่แบ่งไว้นะคะ ตามด้วยเจลว่านหางจระเข้ค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้สองช้อน จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับแก้วที่ใช้ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปให้ได้ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเลยค่ะ จะใช้เป็นน้ำต้มสุกน้ำแร่หรือน้ำดื่มก็ได้นะคะ เพิ่มลงไปให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ พอคนผสมให้เข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็นำมาใส่ขวดไว้ใช้กันเลยค่ะ สำหรับขวดที่ใช้ก็ควรเป็นขวดสเปรย์ค่ะ เพราะง่ายต่อการใช้นะคะ นอกจากจะใช้เป็นโทนเนอร์เพื่อเช็ดทำความสะอาดหลังล้างหน้าแล้ว ยังสามารถใช้ฉีดพ่นเพื่อให้ความสดชื่นระหว่างวัน นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นน้ำตบ หลังจากที่เราทาครีมเสร็จแล้ว ตบด้วยน้ำโทนเนอร์อีกครั้งหนึ่ง น่าจะได้ชุ่มฉ่ำนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทั้งเจลกุหลาบและโทนเนอร์กุหลาบ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำครีมใช้เองได้ประโยชน์และประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วยนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องMadamJaneด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ